สวัสดีครับ ผมช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาซ่อม Hybrid Inverter นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของเครื่องฟ้าขาวยอดนิยมนะครับ ลูกค้าใช้บอกว่าใช้มาปีกว่าๆนะครับ ใช้งานอยู่ดีๆ ดับพึบหายไปเลยนะครับผมทีนี้ จากการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับนี่นะ นะครับ มอสเฟตฝั่งนี้นะครับ ดี ซี to ดี ซี นะครับ เชื่อว่าก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมรณภาพนะครับ วัดดูแล้วเสียเยอะมากนะครับ เครื่องนี้ก็ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับนะยัง สืบไม่เจอว่าโดนอะไร ลูกค้าบอกอยู่ดีๆ เสียเองนะครับ ฝั่งนี้ตายเรียบนะครับนะก็ไม่ไม่เชิงกับตายเรียบหรอก น่าจะเหลือสัก สี่ห้า ตัวนะครับ เพราะว่าหนักมากเครื่องนี้ โดยปกติมันจะไม่เสียหนักขนาดนี้ แต่ยกเว้นเครื่องนี้นะครับ หนักมากนะ แล้วฝั่งนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าฝั่งนั้นเสียย่อมมาจากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง IGBT output นะครับ ฝั่งนี้เสียก่อนช็อตก่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ ฝั่งนั้นเสียตามนะครับนะ หลักการวิเคราะห์อาการก็คือถ้าฝั่งนี้เสียนะครับ ฝั่งนั้นจะเสียไปด้วย แต่ถ้าเสียเฉพาะฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้อาจจะไม่เสียนะครับนะนะครับ แนวทางวิเคราะห์อาการนะ ก็มั่วๆขึ้นไปก็ว่ากันได้นะ ทีนี้นะครับ จะทำอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นผมก็จะถอดมอสเฟตออกมาทุกตัวรวมถึง IGBT นะครับ ถอดออกมาทั้งดุ้นเลยนะครับนะ ยกออกมาทั้งแผงนะครับ แล้วก็จะจะถอดมอสเฟตอีกเหมือนกันนะครับ มอสเฟตพวกนี้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ดูดตะกั่วกันมือหยิกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะถอดออกมาทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันต่อนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไม่ถ่ายขั้นตอนของการถอดอุปกรณ์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปน่าจะยาวเป็น ชั่วโมงได้มั้งนะครับ ถ้าจะถ่าย การถอดด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันต่อว่าจากนั้นจะทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็ได้ถอด อุปกรณ์ IGBT แล้วก็ มอสเฟต ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ เรามาดูกันนี่นะ ออกหมดแล้ว ลายพิมพ์ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ นะ อ่า ทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู IGBT นี่นะครับ ถอดออกมาเป็นดุ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็มอสเฟตนะครับ ยังไม่เช็คนะครับว่ารอดมีผู้รอดชีวิตกี่ตัวนะครับ แต่ที่แน่ๆเสียเยอะกว่ารอดนะครับ นะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับอขอซูมสักนิดหนึ่ง นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ไล่เช็คพวกอาขา gate นะครับ พวกนี้นะพวกชิป เอส เอ็ม ดี พวกนี้นะครับไล่เช็คให้หมดนะครับว่ามีตัวไหนขาดตัวไหนเสียนะครับแล้วก็นะเป็น ที อาร์ ได พวกนี้นะครับเป็นชิปดำๆพวกนี้นะครับนะต้องไล่เช็คทั้งหมดนะครับว่ามีตัวไหนเสียอยู่ไหมนะครับ นะที่แน่ๆมีเสียอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องไล่เช็คให้ชัวร์ว่าเสียกี่ตัวกี่ตัวนะครับนะ รวมถึงฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้เป็น IGBT นะ ฝั่งนี้ก็ต้องไล่เช็คเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ opto นะครับจุดนี้นะเป็น opto พวกนี้ก็ต้องไล่เช็คว่ามีอะไรเสียไหมรวมถึงอาขา gate พวกนี้นะครับนี่ นะกล้องไม่ค่อยจะโฟกัส นะครับนี่นะ นะครับพวกอาขา gate พวก zener พวกนี้นะครับต้องไล่เช็คให้หมดนะครับมัน น่าจะมีตัวเสียอยู่แน่ๆแหละนะครับรวมถึง opto สำคัญนะครับนะไล่เช็ค opto ด้วยนะครับผ่านจาก opto ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟชุดนี้สำคัญ นะครับสำคัญมากนะ สำคัญมากถึงมากที่สุดนะชุดนี้ นะครับ มันจะมี zener อยู่นะครับมี zener อยู่กี่ตัวไล่เช็คให้หมดไดโอดกี่ตัวไล่เช็คให้หมดนะครับโดยปกติถ้า IGBT ช็อตพวกนี้ก็จะเสียไปด้วยนะครับมันจะมี zener ห้าจุดหก โวลต์กับ zener สิบแปด โวลต์นะครับไล่เช็คให้หมดนะครับนะทีนี้ก็ ภาคจ่ายไฟเช็คด้วยว่าเสียไหมนะครับนี่นะ จากนี่ถึงประมาณนี้นะครับ นะจะเป็นภาคจ่ายไฟนะเราก็ต้องเช็คด้วยเอาเป็นว่ามันก็ต้องเช็คทุกจุดนะครับนะ อ่ามันก็ต้องเช็คทุกจุดแหละที่ต้องสงสัยนะครับ นะก็เช็คเหมือนเช็คอุปกรณ์ทั่วไปนะครับวัด zener วัดไดโอดก็เช็คเหมือน วัดไดโอดทั่วไปนะครับเราไม่ต้องถอดออกมาเราก็เช็คในแผงเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะไล่เช็คหา จุดเสียนะครับไล่เคลียร์บอร์ดไดทั้งหมดนะครับอาขา gate ที อาร์ ไดต่างๆนะครับฝั่งนี้ด้วยนะ ไล่เช็คทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับวัดสัญญาณด้วยนะครับวัดสัญลักษณ์ต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็ค่อยถึง ขั้นตอนต่อไปก็คือ วัด IGBT กับ มอสเฟต แล้วก็ตัวที่ เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปก็แค่นั้นเองนะครับแต่ที่สำคัญขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่ามันต้องเช็คหลายจุดนะครับเช็คทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ พร้อมจริงๆนะครับถึงจะสามารถใส่ IGBT ได้นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ต้องทำทุกคลิปเลยเอ่อต้องทำทุกเครื่องเลยก็คือไล่นะครับไล่ย้ำตะกั่วนะครับในอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี จุดต่างๆนะครับถ้าตะกั่วจุดไหนที่มันสุ่มเสี่ยงหรือมันบางๆนะครับ แล้วถ้าเจอเยอะๆผมก็จะไล่ย้ำทั้งแผงเลยแต่ถ้าดูแล้วนะครับไม่เยอะผมก็จะไล่ย้ำเฉพาะจุดนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปขออนุญาตเคลียร์บอร์ดซะก่อนนะครับ อ่านะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้แก้ไขชุดไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาคไดนะอาขาเกตไล่เปลี่ยน ทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่เสียนะรวมถึงพวกนี้ด้วยนะครับเกตไดนะไล่เปลี่ยน ซีนงซีเนอร์นะครับมีตัวเสียตัวช็อตนะนะครับไล่เปลี่ยนให้หมดนะครับแล้วก็ต้องเช็คทุกตัวด้วยนะนะครับไม่ใช่ว่าไม่เห็นรอยไหม้แล้วก็จะไม่สนใจมันนะครับไม่ใช่นะเราต้องไล่เช็คด้วยว่าค่ามันตรงกับตัวเลขที่พิมพ์ไว้ไหมนะครับค่าตรงไหมถ้าค่าเพี้ยนเราก็ไล่เปลี่ยนนะครับรวมถึงฝั่งนี้ด้วยซีเนอร์นะครับมีเสียมีช็อตนะครับเราก็เปลี่ยนซะนะครับพอเปลี่ยนเสร็จนะครับนะ พอเปลี่ยนเสร็จแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าเราก็จ่ายไฟนะครับจ่ายไฟเข้าเครื่องเลยนะครับจ่ายไฟเข้าเครื่องแล้วก็เอาสวิตช์ตัวมันนี่แหละนะครับ อ่าสวิตช์ก็ นะ สวิตช์ก็เสียบเข้านะครับ ช็อคเก็ตของมันนะครับอ้าวอยู่ไหนล่ะ ช็อคเก็ตสวิตช์อยู่ฝั่งไหนเอ่ย นะครับหาช็อคเก็ตสวิตช์ไม่เจออ้าวนี่ไง นี่นะครับมันถอนมาทั้งตระกูลเลยนะครับช็อคเก็ตสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นะ เราก็เสียบสวิตช์เข้าไว้แบบนี้นะทีนี้ก็จ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟ สี่สิบแปด โวลต์เข้าตรง terminal ของเครื่องนะครับดูด้วยว่าฟิวส์ขาดไหมถ้าฟิวส์ขาดก็เปลี่ยนฟิวส์ก่อนนะครับเมื่อจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับเราพลิกมาดูด้านนี้นะ นะครับ สมมุติว่าเราจ่ายไฟเข้าแล้วนะครับ พัดลมบอร์ด control ต่างๆยังไม่ต้องต่อนะครับจ่ายไฟเข้าก็พอจ่ายไฟเข้าแล้วทีนี้ก็มากดเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์เพื่อเช็คระบบไฟต่างๆนะครับนะเมื่อเราเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับเครื่องบางรุ่นมันจะเปิดขึ้นมาก็ประมาณแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะตัดไปแล้วเราก็ปิดแล้วเราก็เปิดใหม่เช็คใหม่อีกทีนึงนะครับแต่บางรุ่นนะครับเปิดสวิตช์เสร็จแล้วถึงแม้เราจะปิดสวิตช์มันก็ยังจะติดค้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอ่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นแค่พูดให้ฟังนะครับเราก็แค่เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับถ้ามันทำงานได้ปกตินะครับ จุดต่างๆที่ควรมีไฟมันก็จะมีนะครับกล่าวคือนะครับภาค ภาค switching จุดนี้นะครับนะภาค switching มันจะทำงานทันทีถึงแม้ไม่ได้ต่อบอร์ด control ถึงแม้ไม่ได้ใส่ มอสเฟต IGBT ก็ตามนะครับต่อไฟเลี้ยงนะครับชุดเมื่อกดสวิตช์เปิดเครื่องชุด supply จะทำงานนะครับแล้วก็ชุดไฟเลี้ยงต่างๆรวมถึง ห้าจุดหก โวลต์ สิบแปด โวลต์ สิบเก้า โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ชุดนี้ด้วยมันก็จะต้องทำงานนะครับนะแล้วก็มีพวก เจ็ดแปดศูนย์ห้า เจ็ดเก้าหนึ่งสอง อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องไล่วัดให้หมดนะครับว่ามีไฟครบทุกจุดไหม เจ็ดแปดศูนย์ห้า ก็เป็นไฟบวก ห้า โวลต์นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งสอง ก็เป็นไฟลบ สิบสอง โวลต์นะครับ อะไรประมาณนั้นเราก็ต้องไล่เช็คด้วยนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ต่อไฟ เช็คให้ดูนะครับ เนื่องจากว่าผมเช็ค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามาเช็คให้ดูทุกจุดเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เอาเป็นว่าก็ไล่เช็คให้หมดนะครับ เอาเป็นว่าถ้าต่อไฟเข้ากดสวิตช์นะครับ บอร์ดจะทำงานแต่ไม่มี high volt เนื่องจากว่า ดี ซี to ดี ซี เราถอด MOSFET ออกหมดแล้วนะครับ IGBT ก็ไม่อยู่นะครับ ถ้าชุด supply ยังไม่ทำงานนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าต่อไฟเข้าแล้วเปิดสวิตช์แล้วชุด supply ยังไม่ทำงาน ต้องไล่แก้ชุด supply ซะก่อนนะครับนะ ไม่ว่าจะเครื่องไหนรุ่นไหนนะครับ ทำตามวิธีนี้ชุด supply จะทำงานทันที ถ้าชุด supply ไม่ทำงานแสดงว่ามีจุดเสียอยู่นะครับ หรือทำงานแล้วกินกระแสเกินผิดปกติ ก็แสดงว่ามีจุดช็อตอยู่นะครับ ถ้าเราต่อไฟเข้าแค่นี้นะครับ ไม่ได้มี booster ไม่ได้มี ดี ซี to ดี ซี MOSFET ยังไม่ใส่ กระแสกินอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า แอมป์นะครับ ประมาณนั้นน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ เอาเป็นว่าไม่ถึง หนึ่ง แอมป์ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับนะ ถ้ามันกินเยอะกว่านั้นก็แสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับ อันนี้คือย้ำอีกทีว่ายังไม่ใส่ board control ไม่ใส่พัดลม ไม่ใส่ IGBT หรือ MOSFET นะครับนะ เราจะไล่เช็ค power อ่าชุด power supply มันก่อนนะครับ แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับ มันจะต้องมีไฟออกมาก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่านะ กว่าจะใส่ IGBT ได้ กว่าจะใส่ MOSFET ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นานมากกว่าจะเช็คนู่นนี่นั่นเสร็จวัดนู่นนี่นั่นนะ วัดเสร็จชัวร์ทุกอย่างก็ถึงใส่ IGBT หรือ MOSFET กลับเข้าไปตามเดิมก็แค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนการใส่ IGBT เปลี่ยน IGBT มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แต่ขั้นตอนที่ยากคือไล่เช็คระบบมากกว่านะครับ หลายคนเข้าใจว่านะ เห็น MOSFET ช็อต เห็น IGBT ช็อตก็ จะ ถอดเปลี่ยนมันดื้อๆเลย มันไม่ได้นะครับนะ มันไม่ใช่ว่าจะตัวไหนช็อตถอดเปลี่ยนดื้อๆเลย มันไม่ได้นะครับ ถ้าแบบนั้นนะ ห้า นาทีผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันต้องมาไล่เช็คภาคได เต็มไปหมดเลยนะครับ ต้องไล่เช็คทั้งหมดเลย กว่าจะเปลี่ยนได้นะครับ สัญญาณต้องออกนะ สัญญาณต้องออกมาก่อนจะเปลี่ยน MOSFET ได้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ก็ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับนะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวเสียนะครับ การเปลี่ยนอะไรไม่ได้ยากเลย การวัดหาตัวเสียมากกว่านะครับที่ยากนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อย่างที่บอกผมไล่เคลียร์ชุดไดวัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ IGBT กับ MOSFET กลับเข้าไปตามเดิมนะครับ อ่ะนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมก็ได้ประกอบ อ่า IGBT กับ มอสเฟต กลับเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะนะครับ IGBT ตัวใหม่นะครับ ส่วน มอสเฟต ก็เปลี่ยน เหลือรอดตัวเดียวนะครับ ยี่สิบสี่ ตัวนะครับรอดชีวิตมาตัวเดียวที่เหลือตายเรียบนะครับนะก็อย่างที่เห็น นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ นะครับ ด้านใต้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับนะทำความสะอาดคราบฟักต่างๆนะครับ ตัดขาอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไล่เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นะก็จะประมาณนี้นี่ นะครับ พวกคราบฟักคราบน้ำมันอะไรเนี่ยนะครับเราต้องทินเนอร์ล้างออกให้ สะอาดที่สุดนะครับอย่าเหลือไว้นะครับถ้ามันเหลือเป็นคราบเหนียวคราบน้ำมันอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็น จุดที่เกาะ ฝุ่นเข้าไปเกาะหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็จะเกิดความชื้นสะสมนะครับทำให้เกิดสนิมหรือไม่งั้นก็ถ้าความชื้นมากๆก็ทำให้อุปกรณ์ช็อตได้นะครับและก่อนที่จะประกอบลงเครื่องก็วัดซ้ำอีกทีนึงนะครับวัด ใช้มิเตอร์หรือใช้ component อย่างผมใช้ component ในการวัดสัญลักษณ์วัดซ้ำอีกทีนึงว่าโอเควัดผ่านไหมได้ไหมนะครับถ้าวัดทุกอย่างโอเคแล้วก็ประกอบลงเครื่องเลยนะครับก็ไม่มีอะไรถ้ามาถึงขั้นตอนนี้ถ้ามั่นใจแล้วนะครับว่าทำทุกอย่างผ่านหมดก็ประกอบลงเครื่องแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมก็นะก็คิดว่า น่าจะ น่าจะไม่ติดตรงไหนแล้วนะครับเพราะว่าไล่เช็คหมดแล้วก็น่าจะประกอบลงเครื่องทีเดียวเลยแล้วก็มาลุ้นตอนจบอีกทีว่ามันจะผ่านไหมแค่นั้นเองนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุด สำคัญนะครับระหว่างขาตรงนี้นะครับถ้าใครโดยเฉพาะช่างมือใหม่ถ้าไม่ชำนาญในการบัดกรีอาจจะ ใช้หัวแรงจี้นานเกินไปจน มันเกิด แผ่นบอร์ดมันไหม้นะครับถ้าความร้อนสะสมถ้าความร้อนสูงมากๆจี้จุดเดิมเป็นเวลานานๆนะครับบอร์ดมันจะไหม้ถ้ามีคราบดำนะครับถ้ามีคราบไหม้ดำแถวเนี้ยตรงซอกขาเนี่ยนะครับต้องต้องขูดออกให้หมดนะนะครับอย่าให้มันมีคราบดำนะครับเพราะว่าคราบดำที่รอยบอร์ดไหม้เนี่ยนะครับมัน สามารถนำไฟได้มันอาจจะทำให้ขา IGBT leak หรือช็อตหากันได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขูดออกนะครับ ก็ดูคราบตะกั่วคราบอะไรดีๆนะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกนะถ้ามีบอร์ดไหม้นะครับ มีคราบดำต้องขูดออกนะบางทีเครื่องช็อตมาบอร์ดไหม้นะครับถ้ามีแม้แต่รอยดำนิดเดียวเราต้องขูดออกให้หมดนะครับที่มันอยู่ใกล้ๆขาของ IGBT นะครับอย่ามองข้ามนะคราบพวกนี้มันเป็นคาร์บอนซึ่งคาร์บอนมันสามารถนำไฟได้นะครับต้องอตัดเนื้อร้ายทิ้งให้หมดนะครับซึ่ง หลายๆคลิปนะครับผมตัดสว่าง ทั้งบอร์ดเลยก็มีนะครับถ้าใครติดตามช่องผมมาตั้งแต่ แรกจะเห็นนะครับหลายเครื่องที่โดนผมกรีดผมตัดออกเอาซะเวอร์วะเอาซะทะลุเป็นรูก็มีนะครับแต่มันมันมันคือสิ่งจำเป็นนะครับถ้ามันมีรอยบอร์ดไหม้อยู่มันต้องตัดทิ้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบบอร์ดลงเครื่องเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่านะครับทีนี้ผมก็ได้ประกอบบอร์ดลงเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยตรวจเช็คจุดต่อต่างๆนะครับขั้นตอนนี้เราจะต่อทุกอย่างนะครับต่อบอร์ด เอ็ม พี พี ที ต่อแผง control ต่อพัดลมต่อให้ครบนะครับนะแล้วเราก็จะ มาลุ้นนะครับว่าสิ่งที่เราทำมานะครับ มันจะ ได้ไหมนะครับ ก่อนที่จะใส่ ก่อนที่จะประกอบจริงก่อนที่จะใส่ฝาเครื่องเราต้องใส่พลาสติกด้วยนะครับทุกเครื่องนะมันจะมีพลาสติกครอบแบบนี้มานะครับนี่นะพลาสติกแบบนี้นะครอบอยู่แบบนี้จำเป็นนะครับตัวพลาสติกนี่จำเป็นเพราะว่ามันจะ บังคับทิศทางลมของพัดลมเครื่องเนี่ยนะครับให้มันดูดอากาศ มาผ่านแผ่นปิ้นแผ่น heat sink นะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนนะครับแต่ขั้นตอนนี้นะครับในการทดสอบนะผมจะยังไม่ใส่แผ่นพลาสติกนะครับ นะ ยังไม่ทันได้ทดสอบนะครับนะผมซ่อมเสร็จผมประกอบเข้าเครื่องแล้วก็ยังไม่ทันได้เปิดเครื่องทดสอบเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเปิดเครื่องแล้วเกิดอะไรขึ้นระเบิดตูมตามก็จะได้เห็นไปพร้อมกันนะครับนะแต่ก็หวังว่ามันคงจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ มั่นใจในระดับหนึ่งนะครับว่าเราทำทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับถูกต้องนะครับ นะเดี๋ยวผมจะต่อชุด จุดเอาพุตไว้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่เปิดโหลดนะนะครับยัง ปิดโหลดไว้อยู่นะครับ แล้วก็ scope นะครับที่สำคัญก็คือ scope เราจะวัด จับสัญญาณ output ไว้นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตเห็นคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับสัญญาณ scope นะเพราะว่ามันมันอยู่ด้านบนนะครับจอ scope เดี๋ยว pan ไปให้ดูรูปคลื่นนะครับถ้า ไม่มีอะไรผิดปกตินะนะครับ อ่าโอเคต่อเสร็จเรียบร้อยอ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูข้างบนเลยแล้วกันนะครับนะ ฟืบนี่นะครับ ผมนะครับตั้งโวลต์ไว้ที่สี่สิบแปดโวลต์อ่าเอาสักห้าสิบโวลต์ดีกว่านะครับห้าสิบโวลต์นะครับ limit กระแสไว้สักสี่แอมป์ก่อนนะครับเพื่ออ่าทำการทดสอบนะครับ โอเค ทีนี้ ผมจะจับไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นสัญญาณที่ออกมาพร้อมกันนะครับก็ถ้ามันออกอะนะถ้าไม่ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ไม่ตกใจมากนะครับถ้ามันปกติสัญญาณ sine wave ก็ควรที่จะออกมานะครับ อ่าโอเคนะครับป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับนี่ป้อนไฟสี่ อ่าห้าสิบโวลต์อ้าวสายหลุดแป๊บหนึ่งนะครับ สาย supply หลุด โอเคเอาใหม่นะครับปิดเครื่องไว้ก่อนนะทีนี้ป้อนไฟเข้าเครื่องสังเกตการกินกระแสนะครับ นะมันจะกินกระแสขึ้นไปก่อนแวบหนึ่งนะครับเพื่อชาร์จ ประจุเข้า capa นะครับหลังจากนั้นมันจะต้องไม่มีการกินกระแสเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่เปิดเครื่องนะครับอ่านี่ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งได้นะครับว่าเครื่องที่เราซ่อมมีปัญหาอะไรไหมนะครับ โอเคทีนี้เปิดเครื่องนะครับ ปึ๊บ อ่าทีนี้มาลุ้นพร้อมกันอันนี้ยังไม่ลองเลยนะครับ นะ อ่าเริ่มกินกระแสเริ่มบูตแล้ว อ้าว เครื่องร้องศูนย์สี่อ่าศูนย์สี่เป็นโค้ดแบตต่ำอ่ะนะครับมีคลื่นออกแล้วแต่เดี๋ยว ฟึบ นี่เห็นไหม นะครับ sine wave ออกมาแล้วนะครับที่เครื่องมันร้องอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าจอเครื่อง ฟึบ นี่เห็นไหมนะครับ เครื่องมันโชว์ศูนย์สี่นั่นหมายความว่าแบตต่ำนะครับนี่แรงดันออกแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแรงดันไฟนะครับเป็น ห้าสิบสองโวลต์ อ่า มันควรที่จะหยุดร้อง ยังอีก นะครับ ถ้าทางจะตั้งไว้สูงพอสมควรนะครับของลูกค้านะเดี๋ยวผมจะตั้งไปสักห้าสิบสามโวลต์ดูสิ อ่ะ หายแล้วนะครับ อู้นะครับ ถ้าจะตั้งแรงดันไว้สูงพอสมควรเลยนะครับห้าสิบสามโวลต์อ่าโค้ดศูนย์สี่ถึงหยุดร้องนะครับนะศูนย์สี่คือมันฟ้องว่าแบตอ่อนแบตต่ำนะครับก็ลูกค้าน่าจะไปใช้กับแบตลิเธียมก็ตั้งแบตต่ำไว้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับโอเคทีนี้มาดูหน้าจอฟืบนี่นะครับสิ่งที่เราอยากเห็นเห็นไหม sine wave ออกมาแล้วนะครับปกติสวยงามนะครับ อ่าโอเคทีนี้อ่าเปลี่ยนกระแสเป็นสิบสองแอมป์ อ่าทดสอบจ่ายโหลดสักสองร้อยวัตต์ปึ๊บนี่นิ่งกิ๊กนะครับไม่มีการกระเพื่อมเลยนะครับนี่กินกระแสไปห้าแอมป์นะครับก็วัตต์รวมสองร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับเป็นของโหลดสองร้อยวัตต์นะครับที่เหลือเจ็ดสิบกว่าวัตต์ก็ ของแถมหรือว่าเป็นค่าสูญเสียนั่นเองนะครับผม ก็เอาเป็นว่านะครับเครื่องนี้นะโชคดีไปนะครับไม่ระเบิดเถิดเทิงนะ นะครับก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมยังไม่ทันได้ลองก่อนนะนะครับอันนี้ก็ สาบาน <laughs> ยังไม่ทันได้แอบเปิดเครื่องลองก่อนก็เปิดให้ดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับก็ เอาเป็นว่ารอดตัวไปนะครับไม่ระเบิดเถิดเทิงให้เห็นกันนะครับ เนาะเครื่องนี้ก็นะส่งมาก็ เดือนหนึ่งแล้วนะครับจากจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับใกล้ๆนี้เองนะครับหนึ่งเดือนพอดีนะครับส่งมาวันที่สิบเดือนสองนะ หนึ่งเดือนพอดีเลยกำลังไล่งานนะครับใครที่ส่งมา นานแล้วนะครับใครที่ส่งมาเกือบจะหนึ่งเดือนหรือเดือนกว่าๆนะครับผมกำลังไล่ คิด งานให้คิดบัญชีให้นะครับไล่เก็บงานให้นะก็ ยังไงก็ขออภัยจริงๆนะครับในความล่าช้านะเพราะว่า ช่างมีคนเดียวนะครับซ่อมงานไฮบริดเนี่ยวันหนึ่งมันก็ได้ไม่กี่ตัวหรอกนะครับ สองสาม ตัว สามสี่ ตัวอย่างมากนะครับ เพราะว่าไฮบริดแต่ละเครื่องมันซ่อมยากนะครับกว่าจะเปลี่ยนอะไรได้แต่ละทีเนาะยังไงก็ ขอความ เห็นใจกันนิดนึงนะครับเข้าใจอยู่นะครับส่งเครื่องมาใครๆก็ต้องอยากได้ใครๆก็ต้องอยากใช้นะครับส่งเครื่องมาซ่อมก็ รอนานแล้วนะครับรอแล้วรออีกยังไม่เสร็จสักทีอันนี้ช่างก็เห็นใจเหมือนกันนะครับแต่ก็อยากจะให้เห็นใจช่างด้วยนะครับเพราะว่า ช่าง ก็ทำเต็มที่แล้วนะครับไม่ได้อู้งานไปไหนนะครับก็ทำงานซ่อมงานทั้งวันนะครับวันนี้ก็ ซ่อมงานทั้งวันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สามหรือตัวที่สี่มั้งนะครับปิดจ็อบไฮบริดนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนะ ยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เจ้าฟ้าขาวเครื่องนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์รอดปลอดภัยไปได้ไปด้วยดีนะครับนะ นี่เห็นไหมสายเวฟก็ยังนิ่งอยู่นะครับไม่มีกระตุกไม่มีเพี้ยนนะครับก็สถานะการปกติทุกอย่างนะครับนะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ